กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมช่องสองหนึ่งห้าเก้า Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ นักเตะไทยที่อยู่ในเลสเตอร์ครับ ไทยคนแรกนะครับ นักเตะไทยคนแรก แต่สัญชาติในเกมนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าเขาส่วนตัวเขาแต่ก่อนนะครับ เคยเล่นให้กับชุดเยาวชนของฝรั่งเศสนะครับ ในเกมก็เลยมาเป็นสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ค่าพลังเริ่มต้นนะครับ หกสิบเอ็ด นะครับ ตำแหน่งที่ถนัดก็ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ มาในบอลขาวนะครับมาดูค่าพลังที่น่าสนใจนะครับว่ามีอะไรที่สูงๆบ้างครับ อ๋อ ก็จะมีเป็น balance นะครับ แปดสิบ นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแดงหมดเลยนะครับ balance แปดสิบ นะครับ ฟอร์มการเล่นสี่นะครับ มี skill หนึ่ง skill นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อทำเลเวลตันนะครับ ค่าพลังสูงสุดก็จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับนี่นะครับ เลเวลตันนะครับ หกสิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ ค่าพลังการบุกนะครับ ดูครับ ทรงสั้นทรงยาวก็ได้อยู่นะครับ แต่จบสกอร์ไม่ค่อยดี มงไม่ค่อยได้ เพราะว่าตัวเล็ก นี่ครับ ความเร็วก็มีอยู่นะครับ ปิดต้น speed ปลายยิงแรงนะครับ โอ้ balance นี่ขึ้น เก้าสิบสอง เลยนะครับ นี่ครับค่าพลังการรุกก็ถือว่าเยอะนะครับ เติมเกมดีบุกดีนะครับ เพราะว่าบอลขาวนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคนตัวเล็กนะครับ นี่ครับ ถ้ายืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็จะได้ แปดสิบเอ็ด นะครับ ถ้ายืนหน้าเป้านี่เหลือ หกสิบเก้า นะครับ ยืนปีกซ้าย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ปีกขวาก็ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับถ้าเป็น เอส เอส นี่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ถ้า ซี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ตำแหน่งที่ธนวัฒน์เล่นแล้ว ถนัดที่สุดนะครับ จะเป็น เอ็ม เอฟ นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครจะให้ผมรีวิวนักเตะไทยคนไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ นี่ครับธนวัฒน์ลองปั่นดู จังหวะนี้ ดูนะครับ ติดบล็อกนะครับ
Towering header!
นะครับ เติมเกมสนุกเลยครับ
Well, he's going to be pulled back for that one. This he really fancies, Peter. The second it was awarded, his brain went into overdrive.
นี่นะครับปั่นฟรีคิกธนวัฒน์นะครับจะอยู่ที่
Certainly looks appetising, well within shooting range.
เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ดูครับว่าธนวัฒน์จะปั่นฟรีคิกได้สวยไหมครับ
He's gone for goal.
อือหือ
He went for the curler. Good defending there.
ครับ
They slammed the door in the faces of the opposition.
ธนวัฒน์ได้ บอลครับ ครึ่งบอลครึ่งบอลส่งนะครับ
Messi. Could be thinking about a shot here.
ธนวัฒน์
And the shot!
จังหวะนี้
And it's been taken straight back.
ธนวัฒน์ยิงไกลจังหวะนี้นะครับ
Shapes to shoot!
ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
It's off target and by quite a way.
นะครับ
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter. Finish after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players to come back out pumped.
ครับธน วัฒน์ครับ วิ่งเต็มเกมดี มากดีเหมือน กันนะครับ จังหวะนี้
Well, after forty-five minutes, it is still goalless.
ธนวัฒน์ซัดด้วยขวา
Trying the shot!
ติดบล็อกนะครับ
Oh, that's a fine save!
ถือว่าเติมเกมมันนะครับ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class weight.
เป็นนักเตะไทยคน หนึ่งนะครับ เติมเกมมันเหมือนกันนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ยิงจังหวะนี้ติดเซฟนะครับธนวัฒน์จะเปิดมุมนะครับ เปิดจังหวะนี้ โขกสวย
Score!
And that has only enhanced his already huge reputation.
ก็ ใช้ได้นะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
They're obviously hoping for an early second half boost, but there are few who can truly make it happen.
ครับเปิดมุม ให้สุฟติลูกนี้
And this is a very welcome tonic now.
โห สวยเลยครับ ธนวัฒน์เติมขึ้นมาครับจังหวะนี้ ความเร็วหมดแล้วนะครับ
He gets past his man.
ดึงบอลครึ่ง ปั่นด้วยขวา
And the finish! Well, that is rather wayward.
ปั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับธนวัฒน์ถ้าจะมาปั่นนะ ยิงไม่ค่อยดีนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ปั่นจังหวะนี้โอ้โหเกาะไปไกลเลยครับ เสียดายนะครับเจ้าตัว
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much. The scene could not be more beautiful. He could be in here. Chance! Well, that's caused a worry or two.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Good try. The outcome could so easily have been different.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวนักเตะไทยคนไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย